โอเค ก็มาต่อข้อ เจ็ด กันนะครับ ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าธาตุ X มีเลขอะตอมเท่ากับ ห้าสิบสาม แล้วก็เขาถามว่าข้อใดไม่ถูกเนาะ ก็ถ้าเขาให้มาอย่างนี้นะครับ ก็คือเราก็ต้องหาก่อนถูกไหมว่ามันคือตัวอะไรกันแน่นะครับ อ่าซึ่งในที่นี้นะเขาให้เลขอะตอมมา เอ่อถ้าให้เลขอะตอมมาอย่างนี้นะครับ ก็เลขอะตอมในอะตอมที่เป็นกลางเนี่ยมันจะเท่ากับจำนวนอิเล็กตรอนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถจัดเรียงอิเล็กตรอนได้ถูกไหมอ่ะ เอ่อในที่นี้เราจัดเป็นแบบ shell หรือแบบ subshell ดี อ่า อันนี้เรารู้แล้วว่า อันนี้เราต้องรู้นะครับว่า มันอยู่มันน่าจะไม่ใช่ transition นะ เราก็ลองจัดแบบ subshell ไปก่อนนะครับ เอ้ยโทษที เราลองจัดแบบ shell ไปก่อนนะครับอ่าถ้าเราจัดแบบ shell เนี่ยเราก็จะได้ออกมาว่ามันคือสอง แปด เอ่อพี่ใช้เป็นสีแดงแล้วกันเนาะ สอง แปด สิบแปด สิบแปด เจ็ดนะครับ ซึ่งในที่นี้มันจะได้ว่ามันคือหมู่เจ็ดคาบห้านะครับ มันคือ ไอโอดีนนั่นเองนะครับ ไอโอดีนเนาะ อ่ะหรือมีมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ คือถ้าเราจำได้ว่าหมู่แปดเนี่ยนะครับ อ่ามันมีเลขอะตอมเท่าไหร่บ้างนะครับ ก็เราอาจจะ ถอยร่นออกมานะครับอ่าอย่างเช่น หมู่แปดเนี่ยนะมีมีเลขอะตอมเป็นสองนะครับ แล้วก็เป็นสิบอ่าแล้วก็เป็นสิบแปดนะครับ แล้วก็เป็นสามสิบหกนะ แล้วก็จะเป็นห้าสิบสี่นะครับ แล้วค่อยเป็นแปดสิบหกแล้วก็เป็นหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับ ซึ่งมันก็จะสั้นไปเรื่อยๆนะ อันนี้พี่แนะนำเลยนะ น้องควรที่จะจำเลขอะตอมของหมู่แปดได้นะครับ ว่าหมู่แปดเนี่ยมีเลขอะตอมเท่าไหร่บ้างนะครับ เนี่ยคือถ้าเราจำอย่างนี้ได้ใช่ไหมเราก็สามารถดูละเอ้ย อันนี้ห้าสิบสี่หมู่แปดใช่ไหมเอ้ยเราถ้าเป็นห้าสิบสามคือหมู่อะไรครับ ก็ต้องเป็นหมู่เจ็ดถูกไหมครับอ่ามันสามารถถอยถอยร่นไปได้นะครับ อย่างเงี้ยนะ อันนี้คือเลขอะตอมหมู่แปดนะ หมู่แปดนะครับ ซึ่งมันก็อันนี้คาบแรกคาบสองคาบสามคาบสี่อะไรไปเรื่อยๆเนาะ ตามตามนี้ครับอ่าเรารู้แล้วว่า x เนี่ยคือ ไอโอดีนนะครับอ่าเรามาดูกันดีกว่าว่า ข้อหนึ่งเนี่ยถูกไหมนะครับเขาบอกว่าบางไอโซโทปของไอโอดีนนะพี่พี่แทน x เป็นไอโอดีนเลยนะ เป็นไอโซโทปกัมมันตภาพรังสีคำตอบที่ถูกนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอโอดีนเนี่ยถ้าเป็นไอโอดีนหนึ่งสามหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นกัมมันตภาพรังสีนะครับอ่าน้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินนะว่าเอ่อ ไอโอดีนเนี่ยสามารถเอาไปใช้ในใช้ในทางการแพทย์ได้นะครับในในเรื่องของการฉายรังสีเนาะได้เหมือนกันนะครับ โอเคอ่ะแล้วก็ข้อสองก็แสดงว่าอันนี้ถูกต้องใช่ไหมอ่ะ ข้อสอง I มีความสามารถในการเกิดปฏิกิริยามากกว่าคลอรีนนะครับ อ่ะ ไอ สอง คลอรีน ไอ สอง คลอรีนคืออะไร คือ ซี แอล สอง นะครับ โอเค เวลาเราวัดความสามารถในการเกิดปฏิกิริยาของ เอ่ออะโลหะนะครับ เน้นย้ำอะโลหะนะ อะโลหะเนี่ย เราจะวัดจากการที่ว่ามันชอบ เอ่อวัดจากความเป็นอะโลหะก็ได้อ่า มันวัดจากความเป็นอะโลหะครับ จริงๆน้องก็สามารถตอบได้แล้วนะครับ แล้วความเป็นอะโลหะวัดยังไงล่ะอ่าน้องอาจจะมีคำถามต่อมาใช่ไหมเออความเป็นอะโลหะนะครับ วัดจากความสามารถในการรับอิเล็กตรอนครับ ความเป็นอะโลหะ เออแป๊บนึงนะ นี่ ความเป็นอะโลหะ ความสามารถในการรับอิเล็กตรอนเนาะรับเก่งไหมนะครับ ซึ่งความสามารถในการรับอิเล็กตรอนเนี่ยจริงๆแล้วเราก็จะดูจากพวกค่า อี เอ็น หรือว่าอะไรพวกนี้ได้เนาะจริงๆไม่ต้องดูค่า อี เอ็น หรอกครับ ดูแค่ว่า คือบนบนเนี่ย มันมีแรงดึงดูดสูงถูกไหมอย่างที่บอกนะครับ เวลาเราดึงดูดเนี่ยตัวที่ดึงดูดจริงๆก็คือนิวเคลียสถูกไหมครับอ่าถ้ามันเป็น อยู่คาบบนบนนะครับอ่าอยู่คาบบนบนมุมบนขวาอะไรประมาณนี้มันก็จะมีความอ่ามันก็จะมีแรงดึงดูดเยอะ และสามารถรับอิเล็กตรอนเข้ามาได้ง่ายถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้ารับเอ่อ ยิ่งมีอะตอมที่มีขนาดเล็กอะ อะตอมยิ่งขนาดเล็ก ความเป็นอะโลหะยิ่งสูงนะครับอ่าเพราะว่ามันจะสามารถแบบ มันมีแรงดึงดูดที่สูงไงมันก็เลยทำให้เอ้ยแบบอิเล็กตรอนมานิดนึงโอ้คว้ามาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ นะก็ เอ่อความเป็นอโลหะนะครับ ก็จะวัดอย่างนี้นะ ก็จะวัดจากเอ่อแป๊บนึงนะ ยิ่ง มุมบนขวานะครับ ยิ่งมุมบนขวาเนี่ย ก็จะยิ่งเป็นอโลหะที่ดีนะครับ เอ่อพี่ใช้เป็นว่า นี่ บนนะครับ แล้วก็ซ้าย เอ้ย โทษที จากซ้ายไปขวาแล้วครับ แล้วก็จาก เอ่อจากล่างขึ้นบนนะครับ นี่คือความเป็นอโลหะนะ อโลหะ อ่าโอเคนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นแล้วในที่นี้เนี่ย ซี แอล สอง กับ ไอ สอง น้องคิดว่าอันไหนที่จะมีความเป็นอโลหะ หรือสามารถเกิดปฏิกิริยาได้ดีกว่ากัน ก็ต้องเป็น ซี แอล สอง ถูกไหมครับ เพราะว่า ซี แอล สอง เนี่ยมีขนาดเล็กกว่านะครับ รับอิเล็กตรอนได้ดีกว่า พอรับอิเล็กตรอนได้ดีกว่า ความเป็นอโลหะก็ ดีกว่านะครับ เกิดปฏิกิริยาได้มากกว่านะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดละนะครับ ไม่ได้มากกว่านะ ต้องน้อยกว่านะ ก็ตอบได้เลยนะครับว่าข้อสองนะครับ อ่ะเรามาดูข้อสามต่อนะครับ ข้อสามเนี่ยเขาบอกว่าสารประกอบคลอไรด์ของ X ไม่นำไฟฟ้าเมื่อหลอมเหลว โอเค ถ้านำไฟฟ้าเมื่อหลอมเหลวเนี่ย มันคือสมบัติของ เอ่อสมบัติของสารประเภทอะไรครับ ไอออนิกถูกไหม อันนี้เท่ากับไอออนิกนะครับ ถามว่า คลอไรด์ของเอ่อคลอไรด์ของ ไอ ไอโอดีนเนี่ยมันนำไฟฟ้าไหม มันเป็นน้องคิดว่ามันเป็นสารประกอบเอ่อสารประกอบประเภทอะไรดี อ่า คลอไรด์ คลอไรด์ก็คือ ซี แอล ถูกไหมครับ ซี แอล ก็คือ อะโลหะ อะโล I คืออะไร I ก็อะโล อะโลบวกอะโลควรจะเป็นสารประกอบประเภทอะไร covalent ถูกไหมครับ covalent เพราะฉะนั้นโคเวเลนต์เนี่ยไม่มันไม่ใช่ไอออนิกถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ไม่น่านำไฟฟ้าเมื่อหลอมเหลวนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถูกแล้วนะครับ โอเคไหมอ่าไอออนิกเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดกับพวกโลหะ โลบวกอะโลนะครับอ่าโลบวกอะโล โอเค ประมาณนี้ครับ ต่อไปข้อสี่นะเขาบอกว่าสารประกอบออกไซด์ออกไซด์คือสารประกอบของออกซิเจนนะครับอ่าออกซิเจนนะออกซิเจนสองลบอะไรประมาณนี้ สารประกอบของออกซิเจนนั่นเอง เขียนก่อน <laughs> โอเค ออกซิเจน อ่ะออกไซด์ของไอโอดีนแสดงความเป็นกรดเมื่อละลายน้ำนะครับอ่ะอันนี้เราจะดูได้ไงล่ะโอเค ถ้ายังจำได้นะครับเอ่อสารประกอบออกไซด์นะครับ แป๊บนึงนะสารประกอบออกไซด์ เขียนว่าออกไซด์ของดีกว่านะ ออกไซด์ของโลหะ จะมีสมบัติเป็น อ่าเป็นกรดเป็นเบสครับอ่าออกไซด์ของโลหะ ออกไซด์ของโลหะนะครับจะมีสมบัติเป็นเบสครับอ่าเป็นเบสนะ ส่วนออกไซด์ของอะโลหะเนี่ย จะมีสมบัติเป็นกรดนะครับ กรด อ่าแต่คลอไรด์นะครับ คลอไรด์ของ เออ ไอ ดี อี นะครับคลอไรด์ของโลหะ จะมีมีอะไรครับมันจะเป็นอะไรมันจะเป็นกลางนะครับอ่าส่วนของอะโลหะนะครับ จะเป็นกรดเหมือนกันนะครับ โอเค ในสมบัติธาตุเนี่ยความเป็นกรดเป็นเบสเอ่อ ในสมบัติของธาตุนะเราจะมีสารประกอบสองอย่างเนี่ยแหละที่เราจะได้ท่องความเป็นกรดเป็นเบสกันนะครับ ในสมบัติธาตุนะโอเคไหม อ่าก็คือจะเป็นออกไซด์ก็คือออกซิเจนนะครับกับคลอไรด์ก็คือ ซี แอล นะ โอเคเวลาพี่จำเนี่ยนะครับพี่ก็จะจำเป็นตัวอย่างครับอ่าจำเป็นตัวอย่างจำยังไงล่ะอ่าอย่างเช่นโลหะของออกไซด์ของโลหะนะครับพี่ก็จะจำว่ามันคือเอ่อมันเป็นเบสถูกไหมมันคือโซโซเดียมไฮดรอกไซด์ เอ็น เอ โอ เอช ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้มันก็ไม่ใช่ออกไซด์หรอกนะแต่ว่าพี่จำให้ตัวที่มันง่ายๆอ่ะจะได้แบบเชื่อมโยงกันได้นะครับแต่จริงๆ เอ็น เอ โอ อันนี้ก็เป็นเบสเหมือนกันนะแต่น้องไม่ชินไงพี่ก็เลยแบบว่าเออ เราไม่ค่อยชินถูกไหมเราไม่ค่อยเจอนะครับเออเราก็จะเจอว่าเอ้ย เอ็น เอ โอ เอช อะไรประมาณนี้เรารู้ว่าเป็นเบสแน่ๆนะครับเออพี่ก็จะจำอย่างนี้ไปเลยนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ออกไซด์ของโซเดียมนะโอเคไหมอ่ะเตือนนิดนึงนะครับอ่ะส่วนเอ่อออกไซด์ของอะโลหะเนี่ยก็อย่างเช่นเป็น ซี โอ ทู นะครับอ่าคาร์บอนไดออกไซด์ของเราเนี่ยนะมันเป็นกรดนะครับอืมน้องเคยได้ยินเขาว่าเลือดเป็นกรดไหมเออจริงๆเลือดเป็นกรดมีได้หลายแบบแต่ว่าช่างมันเถอะนะก็หนึ่งในนั้นก็คือ มีคาร์บอนไดออกไซด์เยอะนะครับอืมมันเลยทำให้เลือดเป็นกรดได้ ช่างมันไปมันมีได้หลายเหตุการณ์นะครับ <laughs> นะครับอ่าแล้วถ้าเป็นเอ่อคลอไรด์ของโลหะมันจะเป็นกลางอย่างเช่นอะไรล่ะพี่ก็จำไปเลย เอ็น เอ ซี แอล ไงโซเดียมคลอไรด์เป็นกลางถูกไหมอ่าแล้วของอะโลหะคืออะไรครับ เอช ซี แอล ไฮเอ่อไฮโดรเจนเป็นอะโลหะนะครับ อ่า เอช ซี แอล เห็นไหมพี่ก็จะจำประมาณนี้ครับแล้วมันก็จะทำให้แบบว่าบางทีก็ เราก็จะจำได้เลย เราไม่ต้องไปนั่งท่องอย่างนี้เนาะ จำเป็นตัวอย่างไปนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เขาบอกว่าออกไซด์ของ X เป็นกรดถูกไหมครับเอ่อออกไซด์ของไอโอดีนไอโอดีนเป็นอะโลหะถูกไหมอะโลหะก็เป็นกรดถูกต้องนะครับ ต่อไปข้อห้านะครับสารประกอบระหว่าง X กับโซเดียมนะครับ ก็คือเอ่อ X คือไอโอดีนถูกไหม มันก็จะเป็นโซเดียมไอโอไดด์นะ เป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้องซึ่งนำไฟฟ้าได้เมื่อหลอมเหลว อันนี้ก็ถูกต้องนะครับ เมื่อนำไฟฟ้าได้หลอมเหลวนะครับ และของแข็งที่อุณหภูมิห้อง ส่วนใหญ่ไอออนิกเนี่ยครับ ก็เป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้องตลอดเนาะ นำไฟฟ้าได้เมื่อหลอมเหลว อันนี้ก็เป็นไอออนิกถูกไหม อ่า ใช่ เพราะว่า Na เนี่ยกับ I เนี่ยนะครับ โซ Na เนี่ยคือโลหะใช่ไหมโซเดียมนะครับ อันนี้เป็นอะโลหะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นไอออนิกกันนะครับ ซึ่งสมบัติพวกนี้มันเป็นไอออนิกหมดนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถูกต้องนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วข้อเจ็ดนะครับ